อดีตศัลยแพทย์เทียบชัดเคสตกหน้าเรือกับบาดแผลที่ขาแตงโมตรงกันจนน่าตกใจ วันที่ สาม มิถุนายน พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้โพสต์ข้อความวิเคราะห์บาดแผลที่ขาของนักแสดงสาวแตงโมนิดาจากคลิปแถลงข่าวของภาคหนึ่งพร้อมเทียบชัดบาดแผลของผู้ที่ตกหัวเรือโดยทางด้านหมอธวัชชัยได้ให้รายละเอียดว่าคลิปตัดมาจากภาคหนึ่งแถลง ยี่สิบแปด เมษายนที่ต้นขาเนี่ยโค้งเป็นตัว เอส ไหมครับอันนี้ของจริงนะครับเอาภาพนี้ไปได้เลยแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็ได้เห็นนะครับทางไทยรัฐทีวีก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตแล้วก็มีบาดแผลเกิดขึ้นครับผมเห็นแล้วครับแผลที่ต้นขาด้านนอกไฮไลท์สีเหลืองมีสองแผลที่ขนานกันและแผลที่ขาท่อนล่างทั้งสองข้างไฮไลท์สีแดงมีหลายแผลขนานกันเมื่องอเข่าแนวทิศทางของแผลทั้งหมดและระยะห่างของแต่ละแผลใกล้เคียงกันดูจากรูปไม่น่ามีแผลไหนยาวเกิน ยี่สิบ เซนติเมตรและเป็นการตกจากทางหน้าเรือแผลใหญ่ของน้องแตงโมอยู่ต้นขาด้านในมีเพียงแผลเดียวยาว ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เซนติเมตรตัวเลขนิติเวชกับตัวเลขนิติวิทยาศาสตร์ยาวเกินกว่า vulnerable diameter ของใบพัดแนวทิศทางตามยาวขัดแย้งกับแผลอื่นๆที่เป็นแนวตามขวางในสำนวนยังจะให้น้องแตงโมตกจากหลังเรือแผลใหญ่เกิดจากใบพัดกันอีกไหมปลไม่ทราบว่าคุณหมอนิติเวชที่เป็นกุนซือได้อธิบาย vulnerable dismaster wound axis cut span pitch percent of penetration ด้วยหรือไม่เห็นโชว์ Figure ไฟว์ ในงานวิจัย Marine Mammal Science แต่คุณหมอนิติเวชไม่น่าจะอ่านทั้งหมดโดยละเอียดทันนะครับได้ paper ไปอ่านภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงช่วยกันแชร์หน่อยนะครับท่านบอกว่าเอาภาพนี้ไปได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ